มา เราอยู่ใน Turkey Town หรือเมืองไก่งวงแล้วนะครับ อันดับแรกเลย วิ่งมาตรงนี้นะครับ วางฟักทองนะบริเวณนี้นะครับ นี่ช่วงแรกๆก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ เราจะวางแต่ตัวเงินยาวๆเลยนะครับ วาง Mech ตรงนี้นะครับ นี่ พอเราวาง Mech แล้วนะครับ อัพ Mech ให้ถึงเลเวล3นะ เดี๋ยวรอเงินจาก wave ถัดไปนะครับ พอเราอัพ Mech ถึงเลเวล3ปุ๊บ ให้เรามาอัพฟักทองนะครับสำหรับฟักทองนะ อัพให้ถึงเลเวล2ให้หมดทุกตัวเลยนะครับ ย้ำนะ อัพฟักทองให้เลเวล2ให้หมดทุกตัว พอเราอัพฟักทองเลเวล2หมดแล้วนะครับ ให้เรามาอัพ Scientist นะครับ Scientist นะครับ จะอัพให้ถึงเลเวล2ทุกตัวก่อนนะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปุ๊บ พอ Scientist เลเวล2หมดแล้วนะครับ ก็อัพต่อให้ถึงเลเวล3ได้เลยนะครับ อัพทีละตัวนะครับ พอเราอัพ Scientist เลเวล3แล้วนะครับ ให้เรามาอัพ Mech นะครับ Mech ตัวแรกนะอัพให้ตันได้เลย เหมือนเดิมเลย รอเงินจาก wave ถัดไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ พอเราอัพ Mech ตัวแรกตันแล้วนะครับ ให้เรามาอัพฟักทองข้างหน้า2ตัวนี้ให้เลเวลตันทั้งคู่เลยนะ แนะนำว่าให้อัพให้ตันทีละตัวนะครับ เพราะว่าฟักทองเนี่ยจะให้เงินคุ้มตอนเลเวลสุดท้ายนะ ตัวแรกตันไปแล้วนะครับ ถัดมาตัวที่2อัพไป โอเค ตอนนี้ฟักทองตัน2ตัวแล้วนะ ต่อไปนะครับ ให้เรามาวาง Mech เพิ่มตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ พอวางแล้วอัพให้ตันได้เลย พอเราอัพ Mech ตัวที่2ตันแล้วนะครับ ให้เรามาอัพฟักทองที่เหลือให้เลเวลตันให้หมดได้เลยนะครับ วิธีการอัพก็เหมือนเดิมเลย อัพให้ตันทีละตัวนะครับ สูตรนี้ผมแนะนำว่ามือไวนิดนึงนะครับ คือพอมีเงินปุ๊บให้รีบอัพเลยนะ แล้วก็ทำตามแบบที่ผมบอกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ควรแบบว่ามี delay นะ อาจจะทำให้เราแพ้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรา delay นะครับ ตอนนี้ผมอัพฟักทองตันหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะ ให้เรามาวาง UTC ตรงนี้ นี่บริเวณนี้นะครับ ให้บริเวณตัวเนี่ยติดกับโต๊ะอาหารให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่โดน stun นั่นเองนะ โอเค พอเราวาง UTC แล้วนะครับ ให้เราอัพให้ถึงเลเวล5นะ ย้ำนะครับ อัพให้ถึงเลเวล5รีบๆอัพเลยนะ ปึ๊บ พอเราอัพ UTC ถึงเลเวล 5 แล้วนะครับ ให้เราวางหมอไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่บริเวณนี้ วางใกล้ๆ UTC ตัวแรกนะครับ แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ วาง Mech ตัวที่ 3 ได้เลย นี่ Mech ตัวที่ 3 จะวางตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ทำการอัพให้ตันนะครับสำหรับ Mech ตัวที่ 3 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสกับการอัพ UTC ตัวนี้ให้เลเวลตันนะครับ เก็บตังค์ยาวๆไปนะตอนนี้ นี่ UFO มาแล้วนะครับ ปกติน่าจะเป็น wave นี้นะที่บ่นว่า UFO หลุดกันนะครับ คือผมไปแก้สูตรมานะ ตอนนี้เนี่ยมันไม่หลุดแล้วนะครับ คือผมก็เล่นมาพอสมควรนะ โอเค พอเราอัพ UTC ตัวแรกตันแล้วนะครับ ให้เราวาง UTC ตัวที่ 2 ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ วางไปนะ พอวางแล้วนะครับ อัพสักเลเวล 4 ก็ได้นะ อ่ะเหลืออีกเวลหนึ่งปึ๊บ พออัพ UTC ตัวที่ 2 ถึงเลเวล 4 แล้วให้เรามาอัพ Medic ตัวนี้ที่เราวางไป อัพให้ตันได้เลยนะครับสำหรับ Medic ตัวนี้ อ่ะแล้วเรามาโฟกัสกับ UTC ต่อ ปึ๊บ ตอนนี้ UTC ตัวที่ 2 ตันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราขาย Mech 2 ตัวนี้นะ ขายไปนะครับ พอขาย Mech 2 ตัวแล้วเอามาวาง Medic ตัวหนึ่ง Medic ตัวที่ 2 จะวางตรงนี้นะครับ อัพให้ตันนะ ต่อไปนะครับ เรารอวาง UTC ตัวที่ 3สำหรับ UTC ตัวที่ 3 นะครับ จะวางตรงนี้เลยนะครับ นี่บริเวณนี้ วางไป แล้วก็อัพให้ตันได้เลยนะครับสำหรับ UTC ตัวที่ 3 ปึ๊บโอเค ตอนนี้ UTC ตัวที่ 3 ตันแล้วนะครับ ให้เรามาขาย Mech ตัวนี้นะครับ แล้วมาวาง UTC ตัวที่ 4 ได้เลยนะครับสำหรับ UTC ตัวที่ 4 จะวางตรงนี้นะครับ นี่ปึ๊บ วางไป อัพให้ตันเหมือนเดิมเรียบร้อย ตอนนี้ UTC ตัวที่ 4 ตันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้มาขาย Scientist ตัวหนึ่งนะ แล้วก็มาวาง UTC ตัวที่ 5 สำหรับตำแหน่งตัวที่ 5 จะวางบริเวณนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยแถวๆนี้ วางไปนะครับ พอวางแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย อัพให้ตันนะครับ ปึ๊บตัวที่ 5 ตันแล้วนะครับ ขาย Scientist ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ นี่โอเค สวยนะครับ อันนี้ฮิวโดนพอดีใช่ไหมเนี่ยพอฮิวโดนพอดีนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะคือหลังจาก wave 46 ขึ้นไป ผมแนะนำว่าให้ปิด auto skip นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ปิดนะ คือถ้าอยากชนะชัวร์ๆนะครับ แนะนำว่าให้ปิดจะดีกว่านะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีสเปคมือถือหรือคอมไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้ lag ได้ เพราะว่ามอนเนี่ยออกมาเยอะนะครับ แล้วที่ออกมาเนี่ยเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะเนี่ยเห็นไหมแนะนำว่าถ้าอยากชนะนะครับ แนะนำว่าให้ปิด auto skip ตั้งแต่ wave 46 ขึ้นไปนะ อันนี้หวังดีนะครับ อ่ะ ขาย Scientist นะครับ วางตัวที่ 7ตัวที่ 7 จะวางตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย วางไป แล้วก็อัพนะครับ wave 50 แล้ว ขายตัวเงินทิ้งให้หมดได้เลยนะครับ รีบๆขายนะ ขายไปนะครับ แล้วก็มาอัพ UTC ตรงนี้เลยนะครับ อัพให้ตันได้เลยนะสำหรับ UTC ตัวนี้นะครับ ตัวที่เท่าไหร่นะ 3 4 5 6 7 ตัวที่ 7 นะครับ โอเค อัพไป พอเราทำถ้าเกิดว่าเราทำไวพอนะ มันจะไม่หลุดไปนะครับ เพราะว่า DPS นั้นเพียงพอนั่นเอง ส่วนเงินที่เหลือก็เอามาวาง UTC ก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้วางตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็อัพไปนะครับ ช่วยเรื่อง DPS ได้เล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะ ที่เหลือก็รอรับชัยชนะนะครับ เรียบร้อยชนะแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 18 นาที 45 วินะ มีประมาณนี้ละกันนะครับ สรุปผล test นะครับ ผมเล่นไปทั้งหมด 9 ตานะ รวมตาตะกี้ด้วยนะครับ ผมชนะทั้งหมด 8 ตานะครับ และแพ้ 1 ตานะครับ ไอเกมที่ผมแพ้เนี่ย ผมไม่ได้แพ้เพราะ UFO มันเข้าบ้านนะ ผมแพ้ตอน wave 50 นะครับ เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ ก็คือผมวางตัวละครช้านะครับทำให้มอนมันหลุดไปเยอะนะ แล้ว UTC เนี่ยมันเคลียร์ไม่ทันนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยวางตัวละครไวพอนะครับ แล้วก็ทำแบบในคลิปนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่จริงๆก็แนะนำนะสำหรับใครที่แบบว่าคอมไม่แรงหรือมือถือไม่ได้แรงมากนะครับ แนะนำว่าให้ปิด auto skip ตอน wave 46 ขึ้นไปนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ยกเว้นว่าเขาจะ buff ไอ Turkey Town มาอีกเนี่ย <laughs> อันนั้นคือปัญหาเลยนะครับ เราก็ต้องมาทำกันใหม่นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็โล่งใจไปได้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับในคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผม